สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีสองเมนูค่ะพี่น้อง ก็สิมีแกงคั่วฟักทองใส่ไก่ แล้วก็ผัดผักรวมค่ะ ผัดผักรวมก็สิมีพวกเห็ดพวกหยังจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเฮามาลงมือเฮ็ดแกงคั่วฟักทองกันเลยค่ะพี่น้อง เฮาเคี่ยวกะทินะคะพี่น้อง เคี่ยวจนแตกมันหน่อยนึงแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเอาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงคั่วของหนูนี่สิบ่ให้มันแตกมันหลายเด้อค่ะพี่น้อง ให้พอนิดๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไก่ใส่ลงเลยจ้า ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ใส่มือเพราะว่าหนูล้างมาแล้วค่ะ พอไก่เริ่มสุกนิดๆ แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะพี่น้อง เติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยนึง บ่ให้มันเข้มข้นแฮงค่ะพี่น้อง เอาพอจางๆ ค่ะ เดี๋ยวเฮาต้มไปเรื่อยๆ จนไก่สุกเปื่อยดีแล้ว เฮาค่อยมาใส่ฟักทองนะจ้า เฮาเคี่ยวไก่ได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะเอาบักฟักทองใส่ลงไปค่ะ สังเกตเบิ่งว่าฟักทองนี่ค่ะพี่น้อง หนูสิบ่หั่นแบบเป็นคือแกงบวดค่ะ หนูสิหั่นแบบคือหั่นบักบวบนี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหั่นแบบนั้นสิแซ่บกว่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราต้มให้ฟักทองเปื่อยจักคราว เรามาปรุงกันค่ะ เอาค่ะพี่น้อง หนูต้มฟักทองจนเปื่อยเริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วแต่คนมักค่ะ มักเค็มหลายก็ใส่หลายค่ะพี่น้อง น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสหน่อยนึง เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง แค่นี้เราก็เติมใบโหระพาลงไป ยามเราสิกินค่ะพี่น้อง ก็แล้วละค่ะ เมนูหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งต่อกันเลยจ้า
แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูอาหารแลงนี่ค่ะ มื้อนี้มีสองอย่างค่ะ มีผัดผักรวม ใส่เห็ด ใส่บรอกโคลีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เมนูนี้ถ้าสิเห็นเฮ็ดดู๋ปานหยังค่ะ เพราะว่ามักค่ะพี่น้อง มักกินเห็ด กินบรอกโคลีจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาเป็นผักรวมค่ะ อันนี้เป็นแกงคั่วไก่ใส่บักอึหรือฟักทองค่ะพี่น้อง แซ่บหวานมันค่ะ ฟักทองสิเหนียวๆ แล้วก็มีความมันของกะทิ แล้วความมันของฟักทองค่ะ แล้วเค็มหน่อยๆ แล้วมีความหวานแซ่บค่ะพี่น้อง นี่จ้า ข้าวสวยฮ้อนๆ กินเบิดถ้วยนี่ก็ จานนี่ก็อิ่มค่ะ เอาอยู่ค่ะพี่น้อง เมนูสองอย่างนี่จ้า นี่ค่ะ แบบบ้านๆ ง่ายๆ คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงยามมื้อแลงนี่ค่ะพี่น้อง สิบ่ค่อยมีอาหารอีสานค่ะ สิหนักอาหารไทยค่ะพี่น้อง เป็นไทยๆ ทุกๆ มื้อเลยค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินข้าวนำกันค่ะ